สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Dawnlands นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Survival เอาชีวิตรอดนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะให้เราทำการสร้างที่พักหาทรัพยากรต่างๆ เยอะแยะมากมายครับ craft ของได้ด้วย ตัวเกมนะตอนนี้เนี่ยเปิดโหลดแล้วเรียบร้อยนะครับบน store ไทย แถมยังมาพร้อมกับภาษาไทยซะด้วยนะ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับ สังเกตว่ามีภาษาไทยเห็นไหม แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกเป็นตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิงได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเลือกเป็นตัวผู้หญิงดีกว่าเนาะแล้วก็นี่ครับสามารถปรับเปลี่ยนหน้าตาได้นะครับ ว่าจะเอาหน้าตาแบบไหนนะครับอันนี้ผมเอาหน้าตานี้แล้วกัน แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับผมซึ่งตรงนี้เขาก็จะให้เรามาทำการแบบว่าปรับแต่งนะครับในส่วนของเนี่ย ตรงสีผิวนะฮะนี่โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรูปหน้าต่างๆนะครับ จะเอารูปหน้าประมาณไหนนะครับเนี่ยปรับได้นะหน้ากลมหน้าแบบเป็นเหลี่ยมหรือหน้าแหลมยังไงนะครับ ปรับคิ้วตาจมูกปากนะครับ ปรับได้หมดเลยนะ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบปรับเท่าไหร่นะครับขี้เกียจเอาง่ายๆนะฮะแล้วก็ต่อมาจะเป็นทรงผมนะครับ ก็เปลี่ยนได้อีกนะครับ ว่าเราจะเอาทรงผมประมาณไหนนะครับนี่เห็นไหม ทรงผมนี่น่ารักดีนะทรงผมนี้นะครับ แล้วก็ ลองใส่นี่น่าจะเป็นชุดนะครับ เป็นชุดที่จะให้เราลองเฉยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีใส่เนี่ยเราอาจจะต้องไปหาในเกมเอาไป craft เอาอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศด้านในเกมพร้อมกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกม Harry Potter Magic Awaken และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ หลังจากสร้างตัวละครเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเข้าไปทำการผจญภัยแบบเดี่ยวไหม หรือว่าจะไปทำการเล่นแบบมีหลายคนอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ ลองกดเข้ามาเลือกดูก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะไปด่านไหนเนี่ย มีด่านทุ่งหญ้า ด่านป่าภูเขาหิมะ แล้วก็ชายหาดนะครับ แต่ว่าจะปลดล็อกตามระดับนะครับ ตรงนี้นะ โอเคยังเข้าไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมเลือกเป็นอันไหนก่อนมาดูผู้เล่นหลายคนก่อนแล้วกันนะครับ ตรงหลายคนเนี่ยมันจะมีให้เรามาเลือกนะครับว่าเราจะสร้างเองไหมนะครับ มันจะเป็นห้องนะ แล้วก็อันนี้นะครับ คือทำการแบบว่ากดเข้ามาเลือกดูว่าเราจะเข้าไปเล่นกับคนอื่นๆหรือเปล่า เห็นไหมครับ มันจะมีคนสร้างขึ้นมานะครับ ก็น่าจะเข้าได้สูงสุดไม่เกิน 4 คนนะตอนนี้นะ เห็นไหมโอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะสร้างเราก็กดสร้างเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยสร้างห้องเองอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมโอเค เข้าใจแล้วเนาะในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวผมเลือกเป็นผจญภัยแบบเดี่ยวแล้วกันนะ ตรงนี้นะครับ ก็เลือกมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ฮะไปครับ โปรดอย่าลบเกมหรือว่าล้างแค้นโอเค เข้าใจแล้วแล้วก็กดตั้งชื่อตรงนี้นะครับตั้งชื่อเป็นต้นแล้วกันนะ ไปครับ แล้วก็สร้างโลกไปลุยด้านในกันเลยครับ เข้ามาด้านในตัวเกมแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นเลยนะ ตัวเกมเนี่ยเขาจะมีนะครับตรงนี้นะ บอกว่าให้เราไปทำอะไรนะครับ เราสามารถที่จะกดคลิกตรงนี้ก็ได้ แล้วมันก็จะบอกนะครับว่าจุดที่เราจะไปเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ พอมันเป็นภาษาไทยแล้วผมว่ามันดูง่ายขึ้นเลยว่ะนะฮะ แล้วก็เนี่ยอะไรพวกนี้เราสามารถเก็บได้นะ อย่างนี้ครับก็กดเก็บไปเห็นไหม ควรจะเก็บไว้นะครับ เป็นเศษไม้หรือว่าหินอะไรต่างๆนะครับผมนี่เก็บให้หมดเลย อ่ะ เก็บต่อครับ เก็บหินเก็บไม้ไป เก็บปั๊บ แล้วก็มาทำการ craft นะครับ craft ขวานหิน โอเค จัดไปฮะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ต่อไปนี่ใช้ขวานนะฮะ เพื่อที่จะเอามาทำการตัดต้นไม้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเก็บเศษพวกนี้ก่อน มา จัดไปครับ ตัดไปเลย ปึ๊บ อันนี้เนี่ยจะเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับ บางทีมันอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย โปรแกรมจำลองมันจะไม่ได้แบบ support เท่าไหร่นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเกมนี้มันจะมีเวอร์ชัน PC ด้วย แต่ว่าเวอร์ชัน PC รู้สึกจะยังไม่เปิดนะครับ จะเป็นของทางเวอร์ชัน Steam นะครับผม โอเคนะตอนนี้ก็เล่นบนโทรศัพท์ไปก่อนนะฮะ นี่ออกมาด้านนอกแล้วครับ โอ้โห บรรยากาศสุดสวยเลยทีเดียวเชียว บ้าเกมนี้ภาพสวยเอาเรื่องนะ โอ้โห แล้วถ้าเกิดเล่นผ่านโปรแกรมจำลองแล้วก็จะสังเกตเลยว่าเนี่ยมันจะมีแบบเป็นขีดๆเส้นๆแบบนั้นเห็นไหม แล้วก็จะมีแบบเป็นกระตุกกระตุกด้วยนะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะ <laughs> มันไม่ค่อยจะ support นะครับ โอเค ไปต่อเลยฮะ มาครับผม ทีนี้เราก็เก็บไม้กระดานใช่ไหมนี่ ไปครับ ลงไปด้านล่างเลยนู่นด้านล่างตรงนู้นนะฮะปาลุยปั๊บ บูม กดค้างนะกดค้างนะ ตามที่เขาแนะนำไว้นะครับกดค้าง โอ้เสียดายว่ามันเป็นสีชมพูตรงนั้นน่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจได้ โปรแกรมมันไม่ support อะนะ ปึ๊บโอเค สไลด์ลงมาแล้วเรียบร้อย นี่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน PC ผมว่าภาพน่าจะสวยกว่านี้นะครับ ต่อไปเขาก็จะให้เราทำการตัดต้นไม้ต่อครับ ก็ตัดไป โอเคโอ้กระตุกว่ะ มีกระตุกเป็นบางช่วงบางช่วงนะครับ ตัดไปครับอุ้ย เดี๋ยวค่อยตัดแล้วกันมาตีพวกนี้ก่อน <laughs> มันมุ่งมาตีตรงนี้เลยว่ะอุ้ยได้เรซินด้วยเรซิน เก็บเรซินไป โอเค เดี๋ยวตัดต้นไม้ทีนี้ ปั๊บต้นไม้ต้นใหญ่มากฮะตัดเรียบร้อย อ๋อโค่นให้มันเป็นสะพานนะครับ แล้วก็พวกนี้ครับนี่เราสามารถเก็บได้นะ อันนี้นะครับ ลูกราสเบอร์รี่นะครับ เก็บไปเลยโอเค รู้สึกแบบสบายขึ้นเยอะเลยว่ะพอมันมีภาษาไทยนะครับ ไปครับอุ้ยอันนี้เป็นการวิ่งเมื่อกี้ ว่ายน้ำได้นะ อุ้ยตกน้ำแล้วคืออะไรวะน่ะ โดนอะไรอ่ะ <laughs> ตายเฉยผมเมื่อกี้ตายนะครับเขาบอกว่าโลกนี้มีอันตรายที่ไม่อาจคาดคิดได้อีกมากมายจงเตรียมตัวให้พร้อมนะครับก่อนออกเดินทางคุณสามารถไปที่จุดที่ล้มลงเพื่อค้นหากระเป๋าเดินทางที่คุณทำหล่นอุ้ยถ้าเกิดตายนี่คือแบบของหล่นหมดเลยนะนี่ไง <laughs> เราต้องกดเก็บอะเก็บของนะครับแล้วก็เอาเข้ามาในตัวเหมือนเดิมเห็นไหมเราก็จะได้ของกลับคืนมาแล้วนะครับระมัดระวังให้ดีนะทุกคน <laughs> เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มันตายได้ไงวะผมไม่แน่ใจผมไม่ได้สังเกตอ่ะโอเคจัดการไอ้นี่ก่อนนี่แน่โอเคสวยไป นี่แน่แล้วขึ้นไปใหม่ครับ ปั๊บแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตกน้ำหรืออะไรวะเมื่อกี้นี้ตายเฉยนะฮะโอเคไป ปึ๊บไอ้ตัวนี้เราก็จัดการมันได้นะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตีเผื่อจะได้อะไรมาบ้างนะครับ เรียบร้อยเสร็จสิ้น แล้วก็เข้ามาตรงจุดนี้ครับทำความสะอาด โอเค เรียบร้อยทำความสะอาดแล้ว ถือว่าเป็นการเปิดจุดใช่ไหม นี่ โอ้ โอเคครับสวยงามกว่าเดิมเยอะเลยทีนี้โอ้โหอยากจะเห็นเวอร์ชัน PC มากเลยว่ะอ่ะโอเคต่อไปก็จุดนี้น่าจะเป็นจุด warp นะครับที่จะให้เราเอาไว้ทำการ warp นะโอเคค่อยๆไปเถอะนะ ไปครับ มันจะมีแบบนี้ให้เราดูอยู่ตลอดนะ แล้วก็อ่ะ teleport ได้นี่ไง โอเคนะครับเป็นจุด teleport นั่นเองนี่แล้วก็ทำการ teleport มาอีกจุดหนึ่งเรียบร้อยนะครับอ่ะดูบรรยากาศโดยรอบนะอ่ะถึงแม้ว่าโปรแกรมจำลองเนี่ยมันอาจจะเห็นแบบเป็นจุดม่วงๆบ้างนะครับแต่พอมันไม่มีแล้วเนี่ยมันดูสวยงามอลังการมากเลยว่ะทุกคนดูดิเห็นไหม เอาเรื่องจัดๆนะครับทีนี้ก็เราลองกดดูนะกดคลิกตรงนี้นะครับปึ๊บไปมันจะให้เราทำอะไรเขาบอกว่า ให้เรา เงือกแห่งท้องทะเล อันนี้คือแล้วว่าให้ทำอะไรไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ มันต้องมีบอกสิโอเคกดออกมาแล้วนี่ไงมันเป็น quest ของมันแล้วครับนะตอนนี้ ปึ๊บจริงๆผมเคยเล่นในเวอร์ชั่นที่มันแบบ ตอนที่มันเปิดให้เราทดสอบนะแต่ว่าผมจำไม่ได้ครับ <laughs> เนื่องจากว่าเล่นหลายเกมจัดนะครับโอเคไป ปึ๊บว่ายน้ำอันนี้ว่ายน้ำได้แล้วใช่ไหม ถ้าแล้วเมื่อกี้มันคืออะไรวะทำไมตายวะผมงงมากเลยนะก่อนหน้าเนี้ย โอเคเข้ามาแล้วนี่อ่ะมีของอะไรให้เก็บแนะนำว่าให้เก็บให้หมดก่อนนะฮะเก็บไปเลย นี่เก็บไปก่อนนะครับเอาไว้ไปทำภารกิจอย่างอื่นอุ้ยเราสามารถย่างได้นี่นาย่างเนื้อใช่ปะแต่ว่าผมจะเก็บเห็ดก่อนนะครับแล้วก็เนื้อดิบมีเนื้อดิบด้วย โอเค เราจะไม่ทำ แบบลัดขั้นตอนนะครับเราจะเป็นแบบว่าทำไปตามขั้นตอนที่ตัวเกมมันสอนไปก่อนนะ ไป ปึ๊บนี่มีจุดอะไรสักอย่างด้วยตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเราทำความสะอาดได้ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปก่อนไปก่อนปึ๊บ เป็นการวิ่งแล้วครับวิ่งอย่างนี้ดิจะได้เร็วขึ้นหน่อย โอ้เมื่อกี้เดินซะนะครับโอเคเข้ามาแล้วตรงจุดนี้พูดคุยกับเขาไปครับผมมีเรื่องราวโอเคคุณรู้จักเราไหมอะไรสักอย่างหนึ่งอะกดคุยไปก่อนฮะขี้เกียจอ่านนะผมเป็นสายขี้เกียจมากเลยนะครับตรงพวกเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะอ่านหรอกนะฮะ เรียบร้อยต่อไปเขาบอกว่ามีวัสดุใหม่ตรงนู้นครับด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูกัน อุ้ยมีเสื้อผ้าใหม่มาด้วยว้าวโอ้โหเพียบเลยว่ะของใหม่ที่เราได้มาฮะตอนนี้เดี๋ยวลองกดดูพวกนี้มันขึ้นเป็นรูปตกใจก่อนนะครับว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเปล่ากดเข้ามาเลือกดูหน่อยโอ้มีกดรับของรางวัลได้ด้วยนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะอันนี้เนี่ยพวกเริ่มต้นต่างๆนะครับน่าจะได้เจ้าตัวม้าตัวนี้มาขี่ด้วยนะเนี่ยเอ้ยใครที่เป็นสายเติมนะครับต้องจัดแล้วนะแล้วก็ด้านบนอันนี้ครับอันนี้เนี่ยอ๋อจะเป็นพวกการช่วยเหลือต่างๆนะครับซึ่งมันจะมีอธิบายเราไว้นะครับว่ามันจะต้องเป็นอะไรแบบไหนนะครับสามารถมาอ่านได้นะแล้วก็อันนี้นี่ไง เสาส่งสัญญาณชำระล้างนะครับโอเคมีอธิบายไว้หมดเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นโอ้น่าจะมีของแจกบ้างละมั้งลองดูดินี่ไงของแจกนะครับ <laughs> นะก็อาจจะแจกไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแล้วก็เสื้อผ้าใหม่ใช่ไหม เสื้อผ้าที่เราได้มาด้วยนะ มันจะอยู่ในไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนความสำเร็จอันนี้นะครับโอเค มีความสำเร็จแน่นอนที่เราไปรวมมานี่ไงกดรับของรางวัลเป็นเพชรที่เราได้มานะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นซองจดหมายนะครับนี่ไงกดรับของรางวัลเพิ่มเติมไปโอ้โหของเพียบ โอ้โหได้มายับฮะแล้วก็นี้รับไปเลยครับ นี่ของแจกของแจกนะครับแล้วก็ ตัวชุดเสื้อผ้าของเราเนี่ยดูดิในกระเป๋าหรือเปล่าอ่ะก็ยังไม่เห็นนะอันไหนไม่แน่ใจอ่ะไปดีกว่าครับไปลองดู quest ตรงนี้กันนะครับผมไปลุยครับผมอันนี้ก็ต้องวิ่งไปอีกแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งดูเหมือนจะหิวหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยความหิวค่าความหิวของเรานะครับเราหิวแล้วด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับที่จะให้เราคราฟของต่างๆอ๋อเมื่อกี้คือมันปลดล็อกเว้ยผมเข้าใจแล้วมันปลดล็อกเสื้อผ้าเฉยๆแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะทำการแบบ ใส่ได้เพราะว่ามันยังไม่มีเราต้องมาทำการคราฟก่อนนะครับมันเป็นการปลดล็อกนะฮะโอเคตอนแรกก็นึกว่ามันแจกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่โอเคธนูไม้ จัดไปครับคราฟ นี่ เสร็จแล้วนี่ได้ของมาแล้วครับแล้วก็ของอื่นๆใช่ปะอันนี้จะเป็นหินดาบใช่ไหมแล้วก็คราฟได้นะแต่ว่า ยังไม่คราฟดีกว่านะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้บอกให้เราคราฟใช่ไหมกดใส่อุปกรณ์ไป โอเคได้เสื้อมาใส่ละแล้วก็ธนูนี่มีธนูใส่ด้านหลังแล้วเรียบร้อยทุกคน แล้วก็ตรงนี้ครับอันนี้คืออะไร จะเป็นการอ๋อโหมดการก่อสร้างนะครับ นี่โอเคเราจะเลือกแบบไหนโหมดขั้นสูงกับรูปแบบที่สะดวกเอารูปแบบที่สะดวกดีกว่าเอามานะครับแล้วก็กดตรงนี้ นี่ อันนี้ก็มาแนะนำนะครับลองอ่านนะสำหรับคนที่อาจจะแบบงงๆอยู่ยังไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาใส่ตรงจุดนี้ใช่ไหมเขาแนะนำไว้นะครับ ตรงจุดที่สะดวกปั๊บ โอเค ตรงนี้ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วอะ <laughs> วางตรงนี้ไหมโอเคได้อยู่ได้อยู่เอาวางไปเรียบร้อยเสร็จแล้วนี่ เพราะว่าเท่าที่ผมจำได้นะครับตอนช่วงกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีสัตว์มาป่วนเราเว้ยนะครับผม แท่นครับเปิดแท่นหน่อย ปั๊บโอเคฉันพร้อมแล้วไปรุยสัตว์ประหลาดล้อมรอบเรานี่ เอาละฮะมันมาแล้วครับสัตว์ประหลาด เราต้องยิงมันนะ ตุ้ม นี่ มีคนมาช่วยด้วยเอ้ยเข้ามาหาเราทำไมอ่ะเพื่อน ทำไมมันเน้นเราวะเอ้ย โอเคสวยงามฮะ มีตัวไหนอีกไหมโอ้ตัวใหญ่กว่าเดิมอีก งานเข้าแล้ว โอ้โหมันกระโดดมาเลยว่ะ โอ้โห เราต้องจัดการมันนี่แน่ยิงครับ ยิงครับ ยิง โอ้โห ยิงจริงๆใช้ขวานหรือว่าใช้อะไรดีวะ ยิงอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันไม่ได้นะครับ เราต้องป้องกันแท่นศิลาอะไรของเราสักอย่าง โอ้โหดูมันกระโดด นี่แน่เราปกป้องหมู่บ้านไว้เพื่อน มา มีใครมาอีกไหม ต้องรอให้มันเต็ม 100% นะครับอ๋อแล้วก็ไอ้ตัวนี้ใกล้จะ 100% แล้ว เรียบร้อยครับเพื่อนเราก็เกือบตายเหมือนกันนะอยู่ด้านนอกตรงนู้นฮะ นี่ 100% ครบแล้วนะครับแล้วก็น่าจะแบบเสร็จสิ้นแล้ว โอเคการชำระล้างเสร็จแล้วนะครับสัตว์ประหลาดก็จะหายไปแล้วก็โลกที่มืดมนนะครับก็จะสว่างไสวขึ้นมานี่ไงเห็นไหม นะครับแต่ว่ามันจะมีช่วงเป็นแบบระยะเวลาของมันนะตอนช่วงแบบมีฝนตกแดดออกหรือว่าตอนช่วงกลางคืนก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็สังเกตว่านะตอนนี้เหงื่อออกเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปตามที่มันแนะนำก่อนแล้วกัน ตรงไหนอ๋อตรงนี้โอเค นี่ครับ เหมือนจะเหนื่อยหรือว่าเหมือนจะเป็นอะไรไม่แน่ใจอ่ะ กดรับรางวัลก่อนแล้วกันนะ ปั๊บ โอเค เหงื่อออกซิดๆแล้วว่ะนะตอนนี้ฮะ เพื่อนๆเราสบายดีทุกคนนะครับไม่เป็นไรเลย แจมโอ้มีของปลดล็อกอีกเพียบเลยครับทุกคนปลดล็อกให้เราทำนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเหงื่อออกเนี่ยมันคืออะไร <laughs> มันเหงื่อออกอ่ะโอเคกดออกมาดูตรงนี้ดิแล้วก็ผู้เล่นหลายคนอ๋อตรงนี้สำรวจโลกกว้างไปกับคนอื่นๆกันเถอะ โอเคอ๋อเราจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนี่หว่า อ๋อมีรหัสเชิญนะครับมีรหัสเชิญเข้ามา นี่อันนี้ก็จะเป็นสามารถที่จะเชิญคนอื่นเข้ามาในโลกของเราตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยครับมันจะเข้ามาได้ทั้งหมด4คนนะครับผมเชิญผู้อื่นเข้ามาร่วมได้เลยประมาณนี้นะโอเคไปต่อเพื่อนอีกนิดนึงแล้วกัน นะครับดูเหมือนมันจะเหนื่อยนะ แล้วก็ อันนี้คืออะไรอะแอปเปิลใช่ไหมเรากินแอปเปิลก็ได้นะถ้าเกิดเรากินแอปเปิลเราจะเป็นไงครับกดเข้ามาดูที่กระเป๋าเรานะฮะแล้วก็แอปเปิลที่เราได้มาใช่ไหมกดใช้ไป ปั๊บเรามีเนื้อดิบอยู่ด้วยนะอุ้ยแต่มันไม่หายว่ะ อาจจะต้องแบบไปอาบน้ำหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็เสียงสะท้อนตรงนี้ปั๊บอ๋อเป็นการอัพอะไรอย่างหนึ่งนะครับอัพระดับแล้วก็กดรับของรางวัลได้ อ่ะรับของรางวัลอะไรเรียบร้อย ชึบ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะ มันจะช่วยเพิ่มความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับเนี่ยเพิ่มพลังชีวิตพื้นฐาน 10% แล้วก็อันนี้ชำระล้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับลองมาอ่านดูแล้วกันนะมีอื่นๆอีกนะครับยังไม่ได้หมดเท่านี้คนนี้นะครับเขากำลังแนะนำเรานะว่าจะให้เรามาสร้างบ้านแล้วนะโอเคครับณตอนนี้ก็เราพร้อมที่จะสร้างบ้านแล้วกดปุ่มตรงนี้ กดปุ่มเพื่อเรียนรู้ครับผมนี่ปลดล็อกไป ปั๊บ เรามีตัวสูตรตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการเรียนรู้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียนรู้อันอื่นๆนะครับแล้วก็ใช้เจ้าสูตรตรงนี้นะครับที่เรามีเนี่ยมาทำการปลดล็อกได้ไหมเนี่ยกดล็อก ปั๊บเห็นไหมฮะประมาณนี้ครับมันก็จะเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะโอเคมาตามจุดก่อนนะครับที่มันแนะนำให้เราทำอะไรอันดับแรกปั๊บอันนี้เขาจะให้เราสร้าง โอเค เตียงนอนก่อนนะครับเอาเตียงนอนมาวางไว้ ในบ้านนะครับผม โอเคนี่ได้แล้วได้แล้ว ทำไมรู้สึกจะวางไม่ได้อ่ะนี่วางได้ละก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันจัดไปครับวางแล้วเสร็จแล้วเชียแล้วก็กดออกมาเตียงนอนแล้วแค่นี้พอต่อไปก็จะเป็นกองไฟกองไฟไม่ควรวางในบ้านนะครับ <laughs> วางด้านนอกนะวางด้านนอกโอเคตรงนี้แล้วกัน ปั๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพวกผนังบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะมาทำการ จัดการมันได้นะครับเราต้องมาทำการเรียนรู้ใช่ไหมโครงสร้างนี่ไงเนี่ยปลดล็อกเห็นไหมฮะ มีปลดล็อกบันไดปลดล็อกอะไรต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าผมจะเอาไอ้พวกนี้ก่อนไหม นี่กำแพงโครงสร้างนี่ไงนี่ไงอ่ะกำแพงนะครับแล้วก็เอามาทำการนี่ ปิดมันได้ครับปิดกำแพงไปปึ๊บโอเคนี่ ชิปเอาไว้ป้องกันนะครับไว้ป้องกันพวกสัตว์ต่างๆนะครับ มาทำการแบบว่าบุกเราได้นี่สร้างไป สังเกตนะครับว่าเวลาเราสร้างเนี่ยเราจะต้องแบบว่า เนี่ยเสียเจ้าพวกนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างไม่หมดเนี่ยนะครับแล้วก็ ยังไม่ครบนะครับเราก็อาจจะไปเก็บไม้นะครับเก็บเศษหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยด้านนอกตรงนี้ครับเนี่ยเก็บได้เลยเห็ดไม้อะไรพวกนี้เก็บได้หมดนะครับแล้วก็เพื่อเอามาทำการสร้างบ้านของเรานะครับเนี่ยหญ้าก็อยู่ข้างๆเห็นไหมตรงนี้นะครับก็เก็บมาก่อน จริงๆมันจะมีให้เราแบบว่าอุ้ยไม่ใช่กลางคืนดิเนี่ยกลางวันละนะฮะเขาจะมีให้เราแบบว่าไปจับม้าจับอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมคงยังไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่ามันอาจจะยาวไปก่อนนะครับผม นะเอาไว้คลิปหน้านะครับแต่เดี๋ยวเล่นยาวแน่นอนครับเกมนี้นะเพราะว่าผมกะจะเล่นยาวอยู่แล้วนะโอเคปั๊บ ตรงนี้สร้างต่อ ชึบอุ้ยไม้จะหมดแล้วอ่ะเราต้องไปตัดไม้เพิ่มเติมนะเนี่ยนี่อันนี้ ปั๊บยังมีอีกที่หนึ่งแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นประตูบ้านใช่ป่ะ โอเค อ่ะอันนี้ประมาณนี้ครับเอาไว้ป้องกันนะนี่เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วบ้านของเรา อันนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะประตูฝางนี่ไงใช้สูตรกดล็อกนะครับ โอเคเราได้ประตูฝางมาแล้วต้องปลดล็อกนะจ๊ะทุกคนไม่ปลดล็อกนี่สร้างบ่ได้เด้อ นะครับโอ้ต้องมี อะไรวะเนี่ย อ๋อหญ้าคา เราไม่มีหญ้าคาเราก็ต้องไปหาหญ้าคามาแล้ว มันก็ต้องอยู่ด้านนอกแล้วใช่ป่ะหญ้าคาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอุ้ยมีกล่องด้านบนนะครับแต่ว่าน่าจะยังเปิดไม่ได้ตอนที่ผมจำได้นะในส่วนตรงนี้นะครับผมเขายังมี quest อื่นๆให้เราทำต่อนะเห็นไหมครับตรงจุด quest ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมจะเอาให้ดูประมาณนี้ก่อนเอาเป็นว่าเท่านี้ก่อนแล้วกันนะในส่วนของคลิปนี้นะครับมันยาวเกินแล้วนะก็เอาเป็นว่าเกมนี้นะครับน่าเล่นมากๆนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับมันยังมีอะไรเยอะมากๆที่จะให้เราทำต่อนะครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปแล้วกันนะไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับผม